สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมาเฮ็ดไก่ตุ๋นซีอิ๊วเนาะจ้ะ ก็สิมีไก่เนาะจ้ะ ปีกไก่พิมพ์ใส่แบบนี้เลยเนาะจ้ะ ปีกไก่ทั้งหมดเลยนะจ๊ะ ทั้งปีกล่างปีกบนเนาะจ้ะ ใส่อยู่ครึ่งกิโลเนาะจ้ะ ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะจ้ะ แล้วพิมพ์ก็สิมีน้ำเปล่า 500 ml เนาะจ้ะ ที่เตรียมไว้เนาะจ้ะ แล้วก็สิมีซอสหอยเนาะจ้ะ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็สิมีซีอิ๊วดำหวานเนาะจ้ะ 2 ช้อนโต๊ะจ้ะ แล้วก็สิมีซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะจ้ะ แล้วก็สิมีน้ำตาลปี๊บเนาะจ้ะ พิมพ์ใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะจ้ะ แล้วก็ผักชีเนาะจ้ะ สำหรับโรยเนาะจ้ะ โรยหน้าเนาะจ้ะ แล้วพิมพ์ก็สิมีกระเทียมพริกไทย รากผักชีเนาะจ้ะ กระเทียมพิมพ์สิใส่อยู่ 5 กลีบเนาะจ้ะ เป็นกระเทียมจีนเนาะจ้ะ แล้วก็พริกไทยพิมพ์สิใส่เป็นพริกไทยครึ่ง 1 ช้อนชาเนาะจ้ะ ใส่ 1 ช้อนชาเลยจ้ะ แล้วก็ต้นผักชีพิมพ์สิใส่ประมาณ ถ้าตัดเป็นชิ้นๆ แล้วก็สิประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเนาะจ้ะ เพราะว่าบ่มีฮากเนาะจ้ะ เอาเป็นต้นมันเนาะจ้ะ ตำให้เข้ากันเนาะจ้ะ แล้วก็สิมีตะไคร้แห้งเนาะจ้ะ ประมาณ 1 หัวเนาะจ้ะ แล้วก็ข่าประมาณ 5 แว่นเนาะจ้ะ นี่เป็นข่าแห้งเด้อจ้ะ แล้วพิมพ์ก็สิใส่เกลือประมาณบ่ถึงครึ่งช้อนชาเนาะจ้ะ เฮาไปลงมือเฮ็ดไปพร้อมกันเลยจ้ะ ตั้งหม้อแล้วเฮาก็สิใส่น้ำมันประมาณ 2 ช้อนโต๊ะเนาะจ้ะ พิมพ์สินำสามเกลอนี่ลงมาผัดก่อนเนาะจ้ะ เพื่อที่ว่ามันสิได้หอมๆ จักหน่อยเนาะจ้ะ ไผบ่มักผัดก็บ่ต้องผัดก็ได้เนาะจ้ะ พอผัดเสร็จแล้ว เฮาสิเอาน้ำใส่เลยจ้ะ ฝาปิดไว้เนาะจ้ะ พิมพ์สิรอให้น้ำเดือด พิมพ์จั่งสิเอาไก่ใส่จ้ะ หลังจากหม้อเดือดแล้วเนาะจ้ะ ก็สิเอาไก่ใส่ลงไปเลยเนาะจ้ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาข่าตะไคร้นะจ๊ะ ลงเลยจ้ะ เครื่องปรุงทั้งหมดนะจ๊ะ เอาลงเลยจ้ะ น้ำตาลนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็สิตุ๋นไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนเนาะจ้ะ ตุ๋นไปจนกว่าไก่เราสิสุกเนาะจ้ะ หลังจากเราตุ๋นมาได้ประมาณ 15 นาทีเนาะจ้ะ เราก็สิกลับด้านเนาะจ้ะ คนกลับด้าน เอาด้านล่างขึ้นด้านบนเนาะจ้ะ สิตุ๋นต่อไปอีกประมาณ 15 นาทีเนาะจ้ะ จนน้ำงวดเนาะจ้ะ รวมทั้งหมดก็ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีเนาะจ้ะ เดี๋ยวเรากลับมาเบิ่งตอนมันสุกจ้ะ หลังจากนั้นพิมพ์สิเอาเกลือใส่เลยเนาะจ้ะ บ่ถึงครึ่งช้อนชาดีเนาะจ้ะ เพราะว่าตอนนี้ยังมีน้ำอยู่เนาะจ้ะ สิคนได้เนาะจ้ะ คนให้เข้ากันแล้วก็ปิดฝาไว้ รอจนกว่าไก่เราสิเปื่อยเนาะจ้ะ หลังจากพิมพ์ตุ๋นครบเวลาแล้วเนาะจ้ะ ก็น้ำก็สิงวดลงประมาณนี้เนาะจ้ะ ปิดเตาแล้วก็สิเสิร์ฟเลยเนาะจ้ะ หลังจากเอาไก่ใส่แล้วเนาะจ้ะ เราก็สิเอาน้ำเนาะจ้ะ ราดลงในไก่เนาะจ้ะ อันนี้มันเป็นตะไคร้ ตะไคร้แห้งเนาะจ้ะ แล้วก็เอาใบผักชีเนาะจ้ะ วางจักหน่อยเนาะจ้ะ นี่เราก็ได้แล้วเนาะจ้ะ ไก่ตุ๋นซีอิ๊วเนาะจ้ะ เดี๋ยวพิมพ์สิซิมให้เบิ่งจ้ะ ซิมน้ำก่อนเนาะจ้ะ แซ่บพี่น้อง ไก่ก็เปื่อยดีจ้ะ แซ่บดีเนาะจ้ะพี่น้อง ไก่เปื่อยดีเนาะจ้ะ ออกหวานๆ ออกเค็มนิดๆเนาะจ้ะ คล้ายๆพะโล้เนาะจ้ะ คลิปนี้ก็มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าถูกใจไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ ปกติสิใส่ซีอิ๊วดำเนาะจ้ะ ซีอิ๊วดำเค็มเนาะจ้ะ แต่นี่พิมพ์ใส่ซีอิ๊วดำหวานเนาะจ้ะ แซ่บดีอยู่จ้ะ ขอบคุณเด้อจ้า สำหรับการรับชม ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ หรือกดคอมเมนต์ให้พิมพ์ เป็นกำลังใจให้พิมพ์เฮ็ดคลิปต่อๆไปแหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า